เดี๋ยวพ่อนอนถ่ายดีกว่า จะได้เห็นชัดๆ นี่ดูครับโพสท่าให้พ่อด้วย โอ้ ได้ของเล่นแล้วได้ของเล่นอีกแล้วได้ของเล่นแล้วจุ๊บกล้องจุ๊บกล้อง จุ๊บกล้องจุ๊บกล้อง <laughs> จุ๊บกล้องแล้วจุ๊บกล้องแล้วโอ้ ครับ เอ้ยตาต้าน้อยกำลังเล่นอยู่ครับนี่ เอ้ยน่ารักตังเลย ตาน้อยอุ้ยชนชนชน เฮ้ยออกฉายแววแล้วครับฉายแววแล้ว มานี่ครับตามานี่เร็วลูก นี่เร็ว นี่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 ครับนี่ เดี๋ยวน้องน้อยมามองน้องครับดูนะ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  นี่ ไอ้น้อยน้องครับน้องครับนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงครับ น้อยเห็นไหมต้าขู่น้องอ่ะ เห็นไหมต้าขู่น้องน้อยแล้วอ่ะอาตานะ อาตา เห็นไหมครับเพื่อน <laughs> น้องน้อยครับน้องน้อย น้อยครับ <laughs> มาหาน้องครับน้องนะเอ๊ะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยฟังเสียงครับฟังเสียง โอ้ไม่ต้องขู่พี่เขาหรอกพี่เขาไม่ทำอะไรหรอกครับโอ้เร็ว ต้าน้อยมาพ่อเร็ว เร็วสิครับตาครับมาเร็ว อาทีตาทีตาทีตาอาทีมาเร็วลูกมา ไอ้ยะไอ้ยะดูทำตาดูทำตาครับเพื่อนๆเอามาเร็วเอามาเร็วมาเร็วลูกมาเร็วมานี่ออกมาเร็ว ออกมาดีครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ หน้าตาเหมือนหมีขั้วโลกจริงเลยครับ <laughs> หน้าตาเหมือนหมีขั้วโลกมากเลยต้ามาพ่อเร็วลูกมา ลาตาเดินมาลูกมาเดินมา ดูตาน้อยครับตาน้อย นี่ นะไปเล่นที่ปลุกผมแม่ครับไปเล่นที่ปลุกผมแม่ นี่ตาน้อย ฮะ เขาเดินไปหาแม่เขาโน่ โอ้แม่เขานอนกบทั้งคืนเลยอ่ะ
เอ้ย
มานี่มา
นี่ไปหาพ่อไปลูกไปแม่ปรับผมก่อนลูก
นี่ครับตาน้อย เหือลูกก่อนครับช่วงนี้เหือลูกก่อนครับนี่ตาน้อยครับ เอาเดินเล่นเล่นนู้นดีกว่าไปหาพี่น้อยไปดูดิ จัดการพี่น้อยดิ
น้องขู่น้องแต่ไม่ทำ
ไม่ทำมันแค่ขู่ปกติ
ขู่เฉยๆไม่ทำ
เป็นอาการปกติ แมวนะน้อยนะ นี่พ่ออยู่นี่ครับน้อย <laughs> น้อยไปแล้วน้อยไปแล้ว พี่น้อยขู่หนูอะพ่ออ๋อตาฟ้องเหรอลูกอ่ะตัวแค่นี้ฟ้องแล้ว
ไปต่อตรงนี้
น้ำตาน้อยครับ นี่ดูครับ กำลังหงอยู่ที่ไหนวะ อยู่กับพ่อยิ้มแม่ยองครับนี่ไอ้อยากเล่นกับพ่อขอมือหน่อย ขอมือหน่อยจับมือหน่อยจับมือมือนี้ด้วยมือนี้ด้วยเร็ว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 จับมือหน่อยจับมือนี้
แม่ปะ
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยไม่ไงขอมือหน่อย ขอมือหน่อยสิครับ ตาน้อยครับ เดี๋ยวพ่อนอนถ่ายดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนี่ดูครับโพสท่าพ่อด้วยโอ้ ได้ของเล่นแล้วได้ของเล่นอีกแล้วได้ของเล่นแล้วจุ๊บกล้องจุ๊บกล้อง จุ๊บกล้องจุ๊บกล้อง <laughs> จุ๊บกล้องแล้วจุ๊บกล้องแล้วโอ้ตาน้อย ฮะ โอ้โหแล้วก็เดินมาเรื่อยๆแล้วพ่อก็ต้องถอยเรื่อยเนี่ย <laughs> เดินไปไหนเนี่ยเดินไปไหนนะต้าน้อย ไปไหนครับ ฮะ แมว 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 ตาน้อย แมว แมว <laughs> เออ ไปไหนอีกอ่ะ ดูครับดูครับเดินไปไหนลูกไปหาคุณแม่อีกแล้วครับ ต้าเดินไปหาคุณแม่อีกแล้วครับโน่นไปเล่นกับเสื้อแม่โน่ครับโน่นโน่นโน่น โน่ ไปเล่นกับเสื้อแม่อยู่ ตึก เนี่ยพ่อต้องนอนถ่ายเนี่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรอะลูกฮะทำอะไรอะ โอ้โหแต่งตัวแต่งตัวแต่งตัว โอ้แต่งตัวครับต้าน้อยแต่งตัวครับ ฮะ ต้าน้อยแต่งตัว รอแล้วครับรอแล้ว นี่น้องแต่งตัวครับน้องแต่งตัว รอแล้วครับ เนี่ยกำลังแต่งตัวอยู่ครับอย่ายุ่งครับอย่ายุ่ง เป็นไงครับเพื่อนๆน่ารักไหมอะครับ น่ารักที่สุดเลยครับ เสียงพัดลมจะเข้าหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่หลังพัดลมตอนนี้ นี่กำลังแต่งตัวอยู่ครับเนี่ยพ่อก็นอนถ่ายครับ จะได้เห็นน้องเต็มๆครับนี่ โอ้สบายจังเลยนอนถ่ายอะไรต้าอุ้ย นี่เดี๋ยวแม่ทับเบนนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ทับเบนนะ แต่งตัวต่อแต่งตัวต่อครับโอ้แต่งตัวครับอุ้ย ไม่อยากคิดว่าจะได้เห็นน้องแต่งตัววันนี้
แต่งตัวเป็นด้วย
รักหล่อรักสวยรักงาม ดูครับกำลังแต่งตัวอยู่ครับเพื่อนๆผมแต่งตัวอยู่ครับ FC ผมแต่งตัวอยู่ครับ
เขารู้เรื่องแล้วนะเนี่ยตอนนี้
เดี๋ยวผมขอรอกันครับขอรอก่อนครับ รอก่อนครับ นี่ รอเสร็จยังครับต้า นี่เอาโชว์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  โชว์โชว์ ดูครับดูครับ โอ้รักสวยรักงามครับรักสวยรักงาม โอ้แต่งใหญ่เลยแต่งใหญ่เลย นอนสบายใจเลย สบายใจเลย อนาต้าครับ กำลังแต่งตัวสวยๆงามๆครับนี่ ยาวๆไปเลยครับ ยาวๆไปเลยจะได้เห็นความน่ารักของลาต้านานๆนี่ โอ้โหแต่งใหญ่แล้วโอ้โห วันนี้ต้าอยู่กับใครครับอยู่กับพี่อาร์มครับวันนี้พี่อาร์มเล่นกับหนูด้วย พี่อาร์มเล่นกับหนูด้วยวันนี้ ดู นะพี่อาร์มเล่นกับหนูด้วยวันนี้ แม่ก็แต่งตัวอยู่นู่น นี่ก็แข่งกับแม่ครับดู หันอยู่เรื่อยเลยพ่อก็ต้องหันตามอีก โอ้โหรักสวยรักงาม โอ้โหใหญ่แล้วใหญ่แล้วใกล้ใกล้ใกล้ดูสิดูสิทำอะไรอยู่ นี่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  นี่ ดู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  เอ้ย หล่อแล้วครับหล่อแล้ว หล่อแล้วครับคุณลาต้า คุณลาต้าครับหล่อแล้วครับ หล่อแล้วครับ <laughs> ยังไม่หายโอ้โหยังครับยังครับยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จครับ โอ้นานมากเลยครับแต่งตัว ดูดิดูดินานมากเลยอ่ะแต่งตัว ฮะ โอ้ ย <laughs> ร่วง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 มองหน้ามองหน้าใครหัวเราะหนูวะ ฮะ นี่ ตัวไหน
ง่วงยังลูกไปขึ้นนอนกันดีกว่าลูกไป
<laughs>
ถ้าง่วงแล้วนะ
เอ
ง่วงแล้วแหละ
อ เฮ้ย ไงครับนะ โอ้ไปนอนดีกว่าเรานะ ได้เวลานอนแล้วครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับขอบคุณมากๆครับวันนี้น้องลาต้าลาไปก่อนครับแล้วค่อยมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ